สวัสดีครับผมสุรเชษฐ์เรืองศรีศักดิกุลนะครับหรือเชฟตาลนะครับเป็น Executive Chef ของภัตตาคารหลิวเซียงฟงครับเมนูที่นำเสนอในวันนี้จะเป็นเมนูปลาจาระเม็ดนึ่งเกี่ยมบ๊วยแล้วก็ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วนะครับผมยกตัวอย่างเมนูแรกก่อนเมนูแรกคือปลาจาระเม็ดนึ่งเกี่ยมบ๊วยรสชาติของเกี่ยมบ๊วยนี่คือจะโดดเด่นในเรื่องของรสชาติที่กลมกล่อมไม่เปรี้ยวนำเปรี้ยวโดดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือมันได้กลิ่นหอมของเหมือนกับเกี่ยมบ๊วยอะเหนือพลัมเป็นลูกพลัมอย่างเงี้ยครับกลิ่นหอม อันนี้เป็นสูตรพิเศษอีกอันเช่นกันนะครับของภัตตาคารหลิวเซียงฟงเราปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วคือน้ำซีอิ๊วที่เรานึ่งเนี่ย เป็นน้ำซีอิ๊วที่มันมีผ่านกรรมวิธีการตุ๋นนะครับด้วยเครื่องยาจีนต่างๆเป็นสูตรลับเฉพาะของทางภัตตาคารหลิวเซียงฟงครับ ส่วนอันนี้จะบอกว่าได้เลยว่าของเรานะครับเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เราร่วมกับทาง CP นะครับ มีนำเสนอปลาจาระเม็ดตัวนี้ขึ้นมา เป็นเจ้าแรกเลยแล้วก็ความโดดเด่นของมันคือของเราเป็นปลาจาระเม็ดสดคือจะพูดว่าสดนี่คือว่ายน้ำอย่างเหมือนกับอยู่ที่อยู่ตู้หน้าร้านนะครับโชว์อยู่ว่ายน้ำอยู่ตู้หน้าร้านครับ แล้วก็เนื้อของมันเนี่ย มีความหวานนุ่ม แล้วก็เหมือนกับว่า กลิ่นปลาจาระเม็ดคือยังมีลักษณะเฉพาะตัวเป็นกลิ่นปลาจาระเม็ดจริงๆ ผมก็ให้ขอเรียนเชิญนะครับให้เข้ามาชมว่าปลาจาระเม็ดของเราเนี่ยเป็นปลาจาระเม็ดสดเป็นยังไงนะครับโปรโมชั่นนี้ยังมีต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงขอให้มาลองชิมนะครับ
Since you feel to stay is wrong. Since you feel to stay is wrong.